มื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับลมกับบุคมีนะครับเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นสวนกล้วยแม่ตานีครับ
โอ้ยลมมาแล้ว
ครับท่านผู้ชมก็เห็นบ่ลมเริ่มพัดมาแล้วครับ
ลมเริ่มพัดมาอย่างคักเลย
แสดงว่าเพิ่นสิโชคลาภ
จังไดแม่ตานี่ก็โปเปิดโชคเปิดลาภได้
โอ้ย ลมแห้งแล้วอ่ะ
ให้ลูกให้เต่า
โอ้ย
พ่อได้อันนี้
เบิ้งเบิ้งใบกล้วยเบิ้ง ใบกล้วย
เออนั่นแม่ตานี่เอ้ย ลูกที่มาขอได้บัด
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มือนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาหาแม่ตานีครับที่ว่าออกลูกด้านข้าง ที่สวน ลุงรวยคนฟันแมนครับ มือนี้นะครับเนาะลุงรวยก็สิเตรียมดอกไม้นะครับ และก็สิขอ โตเด็ดๆครับ เพื่อสินำไปฝาก นำไปตอน ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะคือกล้วยแม่ตานีครับที่ออกลูกด้านข้างครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้โชค มาหลายงวดทีเดียวครับตั้งแต่สองสองหนึ่งนะครับเนาะ
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งแต่ว่างวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นให้ก็คือ สี่สองครับกับหาหนึ่งครับก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับเนาะสี่สอง
ใกล้เคียงกับหาหนึ่ง
แมน และก็ เอฟ ซี ครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับเนาะบางคนก็บอกว่า ถือครับบางคนก็บ่ถือนี่แหละครับเขาเรียกว่า แข่งอะไรแข่งได้ครับแต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบุญนี่ครับท่านผู้ชมครับ สาเหตุที่ท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกครับมาเพิ่นถือก็คือ อ่ะ นับจากแฝดนะครับเนาะได้เป็นสองสี่สองแต่ว่าท่านผู้ชมซื้อสี่สองกับเป็นสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามครับ อ่ะอันนี้คือว่าเขามีเงินหลายเนาะครับเนาะ เบี้ยเขาหลายเขากับซื้อหลายโตก็มีโอกาสถือครับส่วนเลขที่ขอจากลำต้นมันนั้นได้หาหนึ่งครับ อ่ะท่านผู้ชมก็ซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อซื้อลงยางละแต้มครับ
หาหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งสื่อขึ้น
ครับก็เป็นสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าเข้าจริงๆครับเพราะฉะนั้นครับ ท่านผู้ชมครับมันกระโทรมาบอกนะครับเนาะว่าให้ชินบาร์เบอร์ ให้มาซอย แก้บนให้กับแม่ตานีหน่อยครับ เพราะว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี โอ้ผมอยู่ไกลครับ ลุงรวยอยู่ไกลแฮะอยู่กรุงเทพมหานครอยู่แถวปากใต้อยู่แถวเหนือเชียงใหม่ และก็เชียงรายครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาแก้บนกับแม่ตานีได้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมสิเฮ็ดพิธีแก้บน ให้กับแม่ตานีครับ และก็ แก้บนให้กับท่านผู้ชมที่ถูกกับแม่ตานีนะครับเนาะหลังจากได้แก้บนเสร็จก็สิได้ทำพิธีขอโชคขอลาภต่อไปเลยเนาะ
ขอโชคขอลาภ แม่น
ว่างวดประจำวันที่สิบหกครับ เดือน ท่านว่าครับปีหกเจ็ดแม่ตานีที่ออกลูกประหลาดด้านข้างครับ มื้อนี้เพิ่นสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสิให้ลุงรวยนะครับเนาะเจ้าของสวนครับเพิ่นจุดธูป แล้วก็จุดเทียนบอกกล่าวกันครับ ซึ่งชุดแก้บนกะ ก็สิเป็นอ่าเป็นชุดไทยคือเก่าครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดไทย แล้วก็เป็นตุ๊กตาเนาะเนาะซึ่งตุ๊กตาเนี่ยครับ เอามาบนให้กับลูกสาวเพิ่นครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้ว สิ่งที่ ขาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับก็คือมื้อนี้ครับสิมาร้องและก็ร่ำ ถวายให้กับ แม่ตานีออกลูกปลาครับ ตอนนี้หาเครื่องกับสิเตรียมพร้อมครับเนาะให้ลุงด้วยเพิ่น จุดเทียน
จังค่อยว่ากันได้เนาะ
บอกกล่าวเพิ่นก่อน
เออ
มื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับลมกับบุคมีนะครับเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นสวนกล้วยแม่ตานีครับ
โอ้ยลมมาแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมก็เห็นบ่ลมเริ่มพัดมาแล้วครับ
ลมเริ่มพัดมาอย่างคักเลย
แสดงว่าเพิ่นสิโชคลาภ
โอ้ย
ลูกสิมาขอโชคขอลาภนำแม่ตานีเด้อมื้อนี้จังไดแม่ตานีก็โปเปิดโชคเปิดลาภได้
โอ้ย ลมแห้งแห้ง
ให้ลูกให้เต้า
โอ้ย
พอได้อันนี้
เบิ่งเบิ่งไปกล้วยเบิ่ง ไปกล้วย
นี่นั่นแม่ตานีเอ้ย ลูกสิมาขอได้บัดนี้ขอนำแม่ให้ว่าเจ๋งๆเด้อสามโตเจ๋งๆโลดงวดนี้ บัดนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่อย่าลืมได้บัดนี้
แม่นครับ
จังไดแม่ก็ต้องซอยลูกซอยเต้า เดี๋ยวลูกสิขอบอกอีกเทื่อนึงสาธุหวยแม่ก่อน เออหวยแม่ก่อนจะค่อยว่ากันอีกอืม แก่บุญแม่ก่อน โอ้ลงมาแล้วแม่ตานีเลย
โอ้ยลมมาอย่างคักแล้วบานนี้นั่นนะนะ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
กิ่งไม้กิ่งไม้
ตอนนี้นะครับเนาะ
เทียนเทียนดับเลย
ซึ่งเข้ามาใหม่ๆครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเงียบสงบครับอึมครึมไม่มีลมแม้แต่นิดเดียวครับ พอมาหอดแม่ตานี่นะครับเนาะแล้วก็มาบอกกล่าว ลุงรวยก็ได้บอกกล่าวครับปรากฏว่าเกิดความมหัศจรรย์ครับเกิดลมพัดมาแบบรุนแรงครับไม่น่าเชื่อครับนี่คือความอัศจรรย์เอาละครับท่านผู้ชมครับบอกมามาปั๊บนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
นี่แหละคือความอัศจรรย์ของแม่
อาจารย์แล้วแม่เพิ่นปรากฏให้ฮู้แล้ว
ตานี่ครับอุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่นรับรู้แล้วบ่ได้มาลบหลู่แม่ว่าขอโชคขอลาภนำแม่เด้อบัดนี้
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยลงมาแห้งเลยบาน
ลูกสิได้
อหย่างที่
แก่บน
ที่ผมก็ว่าห่อนเอา
ล่ำสวย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเลยลุงเลย
เนาะ โอ้
เอาเมื่อกี้คือไม่ลมบัดนี้ขึ้นลมมาไหม
ย คุณ
หรือว่าแม่ตานี่เพิ่นรับรู้รับทราบแล้วว่าสิมา
สวยให้แม่ แม่รับรู้อืม
นั่น
ว่ามาเก็บบนมือนี่เนาะ
อืม
แมน
อุ้ยเพิ่นรับรู้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับอ่ะเมื่อกี้ยังอากาศยังอึมครึมครับ
ฟิว
นี่คือปาฏิหาริย์
โบกสวัยเลยอ่ะอืม
ของ
ทั้งอื่นทั้งอื่นบ่ล่มเด้อล่ะทั้งฝุ่น
ฟิวสวัยโบกสวรรค์
แม่ตา
บ่ล่ม
เลยล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือปาฏิหาริย์ครับ
ฝุ่นทั้งฝุ่นบ่มีเด้อฝุ่นต้นกล้วยทั้งฝุ่นบ่มี
สาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับ โอ้เห็นบ่
โอ้ยลงมาอีกแล้วนะ
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความอัศจรรย์นี่ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะครับเนาะแม้แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็บ่สามารถพิสูจน์ได้ครับนี่ไฟถูกถูกกระดับเนาะ เช่นกระดับ ลมแห้งบ่เมื่อกี้
ลมแห้งดิ
ตัวไหนบ้าง
ไม่แห้ง
เอ้ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ บรรยากาศช่วงนี้แสดงว่าแม่ตานี่ครับตอนนี้เพิ่นรับรู้ครับ ผมครับน้องชินเบิร์ดแล้วก็ซับเปลือพร้อมลุงด้วย มา แก้บนให้ครับแม่ตานี่ครับเพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อแม่เด้อซึ่งงวดที่แล้ว แม่ให้บ่ตรงแต่ว่าท่านผู้ชม เอาไปเล่น ถือขึ้นแม่เด้อ ถือทั้งเทิงทั้งล่างแม่อ่ะบัดนี้ครับ กสิได้เฮ็ดพิธี แก้บนให้กับแม่ กได้นำชุดไทยเนาะเนาะเป็นชุดไทยแล้วก็เป็นตุ๊กตาแล้วก็เป็นดอกไม้ธูปเทียนมาถวายให้แม่ หลังจาก ถวายให้แม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับก็สิได้ขอโชคขอลาภต่อไป อ่ะ เหลืออย่างเดียวเนาะที่แม่ต้องการตอนนี้ครับ ก็คือที่เคยปฏิบัติมาก็คือมาล่ำถวาย ให้แม่ ได้มาฟ้อนมาหย่อนน้ำสาธุเด้อสาธุ ถ้าหากว่าแม่ตานีสิงสถิตอยู่ณต้นกล้วยแห่งนี้ขันได้รับทราบแล้ว ก็จงออกมา รับเครื่องบนและก็มารับฟังเพลงบัดดี ลุงรวยและก็สัปเหร่อและทุกๆคนก็ขอเชิญให้
ครับ
แม่ตานี จงออกมารับชมรับฟังสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุโอ้ยลมก็แห้งแท้บาดนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ พ่อตอนนี้สิล่ำถวาย กับแม่ตานีครับปรากฏว่าเกิดลมพัดมาอย่างแห้งครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า
อันนี้เลย
แม่ตานีเพิ่นรับรู้แล้วครับเนาะท่านผู้ชมครับ
ผ้ามวนได้ปะนี้
ครับท่านผู้ชมครับเป็นสิ่ง
ผ้ามวนผ้าเรา
ที่เหลือเชื่อจริงครับท่านผู้ชมครับ
ตาเด้อ
เหลือเชื่อนี่ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเมื่อกี้อากาศก็ยังห่อนๆอยู่เนาะ
เว้าไว้พบลืมบ่หลงบ่ลืมมากตาเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิ ร้องเพลง ล่ำถวาย
น้องตานี่มาผ่อนน้ำ
แก้บนนะครับเนาะ มื่อนี้มาแก้บนงวดที่ผ่านมาครับอาจจะมาแก้ซ่านะครับแต่ว่าก็ต้องแก้ เพราะว่า เอฟ ซี ทุกคนที่ถือกับแม่สาธุนะแม่เด้อ เอฟ ซี ก็ฝากขอบพระคุณแม่ที่ให้โชคทั้งเทิงทั้งล่างสำหรับงวดนี้แม่ เดี๋ยวให้ลูกแก้บนก่อนลูกสิขอสามตัวแล้วก็สองตัวถ้าเป็นไปได้ก็ขอรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้ออ่ะแกพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเลยเนาะพร้อมเลยอ่ะดนตรีขึ้น สาธุสาธุเอ้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาได้แม่เด้อ มารับชมรับฟังมาฟ้อนน้ำกันกับลุงด้วย ยังคงท่าครับขับร้องทำนองโดยชินบาร์เบอร์ Studio โช เอ้า งวดนี้สามตัวแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โช อ่ะ อ้อมเลยครับอ้อมเลย
มาเด้อ อีหลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีหลาเอ้ย จะไปอยู่เจใดก็ให้มาทั้งพี่อย่าไปหลบไปลี้ก็ให้ตาวขึ้นมาให้ยังคงท่ารอเวลาน้องสิตาวซุ้มผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทาง อยู่สุข นนะกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา หูโบสุผู้เฒ่าผู้ได้แต่นั่งโจโคของเจ้าโง่มา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูไข่ปลาเพื่อส่งเสียเจ้าเรียน ขายให้ไข่นาปีไหลทงกัดฟันดิ้นรนยังสู้แดดฝนหรือเจ้าลืมเพียงสาพร้อมตนได้หลงคารมหนุ่มคงรูปงามกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมากลับคืนมา
ลมแรงขนาด
สลากลับคืนมา สะกอนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา
สาธุสาธุ อ่ะเป็นยังไงละไม่ต้องอ้อมนะครับไปครับ เดี๋ยวแม่ตานี่สิเวียนหัวนะครับเนาะ โช โช สามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อหัวนี่ประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
มาเด้อ อีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลา เอ้ย จะไปอยู่เจใดไกลมาทางพี่อย่าไปหลบไปลี้ไกลเต่าขึ้นมาไอ้ยังของทารอเวลาน้องสิเต่าซุ่มผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังของทาง อยู่สุข ยนะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะก่อนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าขึ้นกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะก่อนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนมา เฮา มาเด้ออีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลา
สาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเนาะ ได้ ร้องเพลงและก็ ร่ำถวายครับ แก้บนให้กับ แม่ตานีนะครับเนาะที่ออกลูกราคาครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา ผมกับบุได้เขามาแก้บนจักเถื่อครับ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ได้โทรมาอู้หลายสายนะครับเนาะ ให้มาช่วยแก้บนให้แม่หน่อย ครับอันนี้ผมก็ได้มานะครับเนาะ หลังจากแก้บนนะครับก็จะเป็นพิธีขอโชคขอลาภต่อไปเลยครับ
ขอโชคขอลาภนำแม่ตานีเนาะบัดนี้
หลังจากนะครับเนาะผมได้ร้องร่ำถวายแก้บนให้กับ แม่ตานีออกลูกประหลาดคือด้านข้าง
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ บัดนี้นะครับเนาะ กสิเดขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับ
ครับ แมน
เดี๋ยวสิให้ลุงรวย คนฝันแม่นหรือว่าเจ้าของสวนนะครับเนาะ
ครับ
สิได้เฮ็ดพิธีสวด ชุมนุมเทวดาเพื่อเป็นสักขีพยาน
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิริตาจิตตาปริตังพนันตุสัพเพกาเมจรูเปติกลสเตจัสริเทวิมาเน
โอ้โอ้
ทีเปรเทจกาเมตลุวนคหาเนเกหวัตุมิเทเต
โอ้ ลม
โอมาจยันตุเทวาทรสาวิสมิยคาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทัน ตา สาธุ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีก็ดีเจ้าที่เจ้าทาง เทวดาอารักษ์ที่รักสมรักษาอยู่สถิตณที่แห่งนี้ ข้าจงขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดช่องเปิดทางให้ลูกให้หลานเด้อมานี่ที่มาขอโชคขอลาภนำแม่ตานี ก็ได้ เว้ากับแม่ตานีสัญญากับแม่ตานีไว้แล้วล่ะว่า งวดนี้ถ้าได้สามโตเจ๋งๆถ้าแม่ตานี ให้นั่น ลูกสิมาแก้บนสิมาขอแก้บนนำแม่ผลไม้เก้าอย่างพร้อมทั้งน้ำแดงน้ำขาว และน้องตานีคือกัน ถ้าน้องตานีให้เจ๋งๆงวดนี้นั่น ตาสิเอาซื้อกระโปรงต่อเสือมาเสร็จมาถวยมาตอนมาฝากน้องตานีพร้อมทั้งขนมส้มเนย ที่เว้าไว้ที่แกะบนบานไว้นั่นก็อย่าลืมลูกลืมหลานเด้อมื้อนี้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้เต้า
ครับแม่
ตาน้องตานี่ก็เปิดโชคให้ตาเด้อมื้อนี้เด้อเปิดโชคเปิดลาภแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ฮู้ในบาทเด้อมื้อนี้เด้อสิขอจากบาทใด เพราะว่า โค้งสุดท้ายเพิ่นจังสิ เอาน้ำต้นแต่ตอนนี้สิเอาน้ำบาทน้ำขอน้ำบาทแม่ก่อน จังไดแม่ก็นิมิต ปาฏิหาริย์ให้ฮู้ให้เห็นในบาทเด้อบัดนี้เด้ออย่าปิดอย่าบังอันใดก็ให้คล่องเบิดตัวอย่าง ลูกก็สิบ่ลืม ตอนโอ้ส่งท้ายปีเก่านี่จังไดก็ให้เจ๋งๆนะแม่เด้อบัดนี้ตอนรับปีใหม่บัดนี้ อีกเทื่อนึง ผลไม้เก่าอย่างจังไดก็บ่ลืมถ้าให้ถามโตเจ๋งๆงวดนี้สาธุสาธุสาธุแม่เอ้ย
อืม ให้ให้คนในอาณาจักรฮู้หมด
อืม
อืม
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ หลังจากลุ่งรวยนะครับเนาะ ได้สวดชุมนุมเทวดาครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ให้มาเป็นสักขีพยานครับเอาละครับบอกมาปรากฏล้มพัดมาทันทีครับแสดงว่าแม่ตานี่ครับเพิ่นรับรู้ครับ
โอ้อ๋อโอ้โอ้
อ่ะมื้อนี้เนาะครับเนาะผมสิขอตัวเลขเป็นเลขแก่บาทครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
เพราะหวานครับเนาะ
ไปไม่ก็ปิ้วจนมา
ช่วงนี้เป็นช่วงกลางคืนมือโค้งสุดท้ายครับผมสิมาขออีกทีหนึ่งจะมาดูที่ลำต้นแม่ตานีครับ โค้งสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าแม่ตานีจะให้ครับกระสิบปรากฏตัวเลขแดงจึงครึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหน้าที่สำคัญของเรานะครับเนาะอ่ะ
สาธุ
ผมสิเปิดบาทครับท่านผู้ชมครับเปิดบาทลงคาถา สิให้เจ้าของสวนครับเป็นคน ขอ สองตัวและก็สามตัว
แม่น
จากแม่ตานี งวดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับเอาละครับผมสิขอทำพิธีก่อนนะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัสนิวาสินับจุปนะหิเตนวายมตันเชเตเตมังอุลันตุกิจปุเพวัสนิวาสินับจุปนะหิเตนวายมตันเชเตเตมังอุปลวันหิตุกิจปุเพวัสนิวาสินับจุปนะหิเตนวายมตันเชเตมังอุปลวันหิตุกิจสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เอาละถ้าหากว่าแม่ตานี่สิให้ตัวไหน เป็นเลขสองตัวและก็เลขสามตัว ก็ขอให้แม่ตานี่ที่ออกลูกด้านข้าง จงยิบโชคยิบลาภ สองตัวสามตัวใส่มือลงด้วยเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับหน้าที่ระทึกใจของเราครับ เป็นการขอเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับบ้านเฮาเรียกว่าเลขลางนะครับเนาะ
ครับ
โดยเจ้าของสวนเจ้าของพื้นที่ก็คือลุงรวยครับสิเป็นคนเสี่ยง เพื่อที่จะนำเอาไปฝากเอาไปต้นท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อ่ะลุงรวยบ่เนี่ยให้ลุงรวยเป็นคนขอเด้อเป็น
อ่ะ ลงเลย ใช่
แม่เอ้ยแม่ตานี่เอ้ยบัดนี้ลูกสิขอเสียเสี่ยงโชคได้บัดนี้ขอให้แม่ตานี่หยิบใส่มือให้ลูกเด้อ
เลขสองตัวก่อนเด้อ ครับ
เอาตัวใดเอาจริงๆเอาหางเดียวโหลดแม่เอ้ยงวดนี้ สาธุสาธุเอาเม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นเลขสองตัวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับมาลุ้นกันครับว่าแม่ตานี่ครับ
หยิบใส่มือให้ลูกเด้อแม่เด้อ
คนสิยิบโชคยิบลาภ
เนี่ย
แม่จะให้ตัวใดแม่ก็หยิบว่าหยิบใส่มือให้ลูก
สุดได้ให้กับลุงด้วยเพื่อที่จะนำไปฝากท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเอา
เด้อ
ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
ลาหน่อยเอ้ย กับแม่เด้อ
ครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
เอาเน้นๆเลย
แม่ตานี่ครับเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ อ่ะตัวใดลุงด้วย
เลขเลขศูนย์
อืมครับ
เลขศูนย์
เลขศูนย์
ท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับชัดเจนนะครับเนาะ
เลขศูนย์
อ่ะชัดเจนครับ
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวสุดท้ายเลยครับสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวหรือว่าเลขแรกครับ
อืม ศูนย์หยังเนาะวันนี้เออ
เด้อแม่เด้อ
อ่ะตัวสุดท้ายนะครับ
เอา
อ้าวรุ่นแม่แม่ได้บัดนี้รุ่นแม่วัน
ที่แม่นของเพิ่นเพิ่นให้อีหลีมันแบบนี่ของให้เพิ่นให้อีหลีแหละเอาศูนย์หยังเนาะ
แสดงว่าแม่ต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเลขสองตัวครับเลขล่างนะครับเนาะ
พี่ใหญ่ เดี๋ยว
เป็นเลขอะไรเลขสองป่ะเลขหนึ่ง
เออ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เป็นศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เป็นศูนย์หนึ่ง
โอ้ยศูนย์หนึ่ง
ขึ้นเลข สองตัวนะครับเนาะ
อืมเลขสองตัว
แม่ตอนนี้ครับให้ก็คือศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ อือหือ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เลขนี่งามเลยอืม
กับโบแน่นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเนาะหนึ่งกับเจ็ดอาจจะเป็นตัวเดียวกัน
ใช่
อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เจ็ด
ใช่
ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับท่านผู้ชมครับอ่ะ
แมน
เอาจริงๆนะแม่เด้อบัดนี้สาธุสาธุ
สาธุ สามตัว
สาธุสาธุสาม
สาธุ
ตรงๆนะแม่เด้อ
ตัวสาธุเด้อแม่เอ้ย
อ้าวแม่
อีหลาน้อยก็ออกมาซอยแม่เด้อ มาจับเข่ามืออันนี้ตาเด้อ
เอาละแม่ให้แม่นี่หมุนเลขอยู่กองสลากนะแม่เด้อให้มาตกอยู่ในบาป
อีหลา
สามตัวตรงนะแม่เด้อ อ่ะจะให้ตัวเดียวกับลุงรวยก็จงหยิบขึ้นมาแม่ใส่มือกับลุงรวยเด้อ สาธุครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
เลยลุง ใช่ เดี๋ยว
ตัวแรกไหมแม่ให้ตัวแรก
เลขสาม
แม่ให้เป็นเลขสามหนึ่ง
เลข
ให้เลขสาม
ศูนย์หนึ่งสาม อันนี้แค่เรียงกันเฉยๆนะครับแค่เรียงกันอันนี้เป็นเลขสามตัวตัวแรกครับท่านผู้ชมครับเป็น
เออ
อ่าตัวแรกเลขสาม
เลขสามครับ
อืม
เอาละครับเป็นตัวที่สองครับ
สี่
เอาละ แม่เอ้ย ไปพุ่นแม่เด้อไปกองสลากพุ่นแม่ ไป โดนบันดาลจิตเจ้าหน้าที่นะแม่เด้อให้หมุนมาตกอยู่นี่สามตัวนะแม่ตัวที่สองแล้วแม่เอ้า ตัวที่สองเลยครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นสามอะไรครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับแม่ให้แน่นอนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เลข
ตัวไหนพี่ไอ้
เลขหก
ชัดเจนไหม
หันมาทางนี้เนาะ เอา
เป็นหกไหมเป็นขีดหกหรือเปล่า
เลขแปดใช่ไหม
นั่นแหละ อย่างนี้บ่
โอ้เลขเลข เลขหกโอ้เลขเก้าบ่
นั่นแหละยังว่า
เลขเก้า
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลขเก้า
ไหนไหนดูสิ
ดูสิ
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
เลขเก้า
เลขอะไร
อ่ะกล้องส่องมาไฟส่องมาสิ
ไฟ ไฟส่องไฟส่องดูเลย
อันนี้เป็นเลขเก้านะเป็นเลข
อืม
เลขเก้า
เก้าก็มีขีดครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เป็นเลขเก้าครับสามเก้าสามเก้านะครับเนาะชัดเจนครับ
สามเก้า
เหลือแค่โตสุดท้ายเลยครับ
นี่แม่จังไดกับแม่หยิบใส่มือให้ลูกเด้อโต๊ะสุดท้ายแล้วนี่เอาเจ๋งๆนะแม่เด้อ
สาธุ
เอาเจ๋งๆเลยบัดนี้ อ้าว ว่าตัวนี้ล่ะปิดมืออ่อน
อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับโต
อ๋อ
สอนเลย
สุดท้ายเลยครับ
แบบนี้ละ
โบขยับขยื่นครับท่านผู้ชมครับไม่ขยับขยื่นจริงๆครับ
ตัวแม่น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 เลยล่ะนี่ เลขสี่
เลข เลข
เลขสี่
เลขสี่
สรุปแล้วแม่ตานี ออกลูกประหลาด ด้านข้างเพิ่นให้นะครับน้องเลขสามตัวคือสามเก้าสี่ครับ
เลขสามตอนสาม สามเก้า
อืม
สามเก้าสี่หรือว่าสี่เก้าสามก็ได้ครับ
สี่ สาม
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ชมครับ ท่านท่านผู้ชมเลขสามตัวสิบไปตัดต่อก็ได้เนาะ
ได้
บ่ว่าสิเป็น
อ่า
ได้
อ่าสามเก้าเก้าสามหรือว่าสี่เก้าเก้าสี่ส่วนสี่สามสามสี่มันออกแล้วท่านผู้ชมบ่มักก็ต้องผ่าน
นี่แหละครับ
กับผ่าน
ก็เลื่อนผ่านได้ครับ
ครับ
อ่ะก็มีเท่านั้นนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ปัดนี้เนาะครับเนาะ ผมกะ ได้มาแก่บนรองร่ำทำเพลงให้กับ เอฟ ซี ที่ฝากผมมาช่วยแก้บนครับวันนี้ก็ได้มาเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการได้ขอโชคขอลาภต่อนะครับเนาะ ครับเพิ่นให้ครับเป็นเลขสามตัวและก็เลขสองตัวครับสามตัวครับ
ครับ แม่น ครับ
แม่ตานี่ครับเพิ่นให้ครับก็คือสาม เก้าสี่ครับท่านผู้ชมครับสามเก้าสี่
เก้าสี่ สามเก้าสี่
ส่วนเลขสองตัวเม็ดเดียวครับก็คือศูนย์หนึ่งนะครับเนาะศูนย์หนึ่งข้อล่อเลยครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
นี่คือแม่ตานี่ในโค้งแรกครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก้อนเลขสิออกครับผมสิมาทำพิธีขออีกทีหนึ่งครับ
ครับ แม่น
ข้าวนี่ครับสิมาขอ
โอ้แม่น
ขอจากลำต้นขอจากลำต้นเหรอ
โชคขอลาภและก็
โอ้
ขอ จาก ลำต้น ขันแมนว่าแม่ตานี่สิให้ตัวไหนเพิ่นกระสิบปรากฏให้ในลำต้นครับนั่นคือโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ
โอ้ลมมายังข้างป่านนี้โอ้
ลมมาเลยครับแสดงครับแสดงว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างศิลาไปเพิ่น
แสดงว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ อ่ะสำหรับครับวันนี้ครับ สรุปสั้นๆก็คือ สามเก้าสี่
อืม
สองตัวศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์
ครับ
Studio พร้อมกับ ลุงรวยและกับซับเลอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ